คนร้องได้นี่ก็ร้องได้ ตุ้งไปทุกคนนะ สั่งห้ามนะ คนไทยมา
ผมไม่ได้สั่งถ้าผมทำสั่ง
ยื่น
กราบสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ที่ติดตาม รับฟังรายการของช่องลูกทุ่งเมืองชลอยู่ในขณะนี้ ครับตอนนี้แอดมินกาที่ได้ว่าเป็นภาษาอีสานนะครับก็ใช้เป็นภาษากลางเป็นบางคำ นะครับเพื่อจะพี่น้องชาว เขมรและก็พี่น้อง ชาวไทย นะครับได้ฟังให้รู้เรื่องเป็นบางคำ ครับเจ้านี่แอดมินก็ได้ไปเห็นคลิปนะครับก็มีหลายช่องนะครับที่ลงไว้ นะครับเกี่ยวกับประเทศเขมรหรือว่าประเทศกัมพูชา ได้นำ นะครับ ล่างสมอง ระดม นะครับกลุ่มเยาวชนไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา ตลอดจนถึงคน แก่คนชรา หรือว่าคนแก่คนชรานี่แหละ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ขึ้นมาร้องเพลงอยู่บน นะครับ ยอดเขา นะครับ เหมือนทมนะครับเหมือนตาทมนี่แหละ ที่อำเภอ พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นะครับเริ่มแรกนะครับได้มาร้องตั้งแต่วันที่ นะครับ5 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ก็มาร้องเที่ยวนึงแล้วก็ไปถ่ายคลิปถ่ายรูปลงไว้ นะครับจากนั้น ก็ ต่อมาก็มาร้องอีก นะครับเที่ยวแรกนั้นทหารไทยยังบ่ทันไปเห็น พ่อรู้เรื่องรู้ข่าว นะครับ ประเทศเขมรนี่ก็ ซึ่งมีระดับพลตรีนะครับระดับนายพลเลย ได้นำประชาชนขึ้นมา เพื่อถ่ายทำเป็นคลิป ขึ้นมาร้องเพลงอยู่บน ยอดเขาปราสาท นะครับเหมือนตาทม อยู่ที่ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ในดินแดนของฝั่งไทย เป็นพื้นที่ของ ราชอาณาจักรไทย นะครับ แต่ตอนนั้นก็ทหารไทย รอบสองนี่ทหารไทยได้ขึ้นไปเห็นแล้ว ก็เลยไปต่อว่า ห้ามมาร้องเพลง นะครับอยู่ที่บนยอดเขา หรือว่าอยู่ที่ นะครับ ปราสาท เหมือนตะทุ่มนี่ละ แต่ว่ามีนายพลไอเนี่ย นะครับ ซึ่งนำทีมประชาชนขึ้นมาร้องนี่ กลาง พูดจาสำหาว นะครับ มาร้องจะเป็นอะไร อันนี้มันเป็นดินแดนของประเทศไทย นี่คือฟังทหารไทยแต่ว่าทหารไทยนี่ครับ กล่าวว่ามีมารยาท พูดเป็นผู้ดี นะครับบอกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ ที่ผมมาบอกมากล่าวคุณเนี่ย ก็ผมได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา อันนี้คือฝ่ายฟังทหารไทยว่า แต่ว่าฝ่ายไอ้ใน พลตีไอ้นั่น โอ้ยผมจะร้องผมจะทำถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราจะยิงกันก็ยิง ท่าทายกลางมาก นะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้ของเขมรนี่ครับมันเป็นการกระทำ นะครับละเมิดอธิปไตยของฝั่งประเทศ ราชอาณาจักรไทยเฮาหรือประเทศไทย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมันย่ามใจไอ้คนพวกนี้เนี่ยไอ้เขมรเนี่ยมันย่ามใจ มันเคยชนะคดีความมาแล้วครั้งหนึ่งที่ศาลโลก บัดนี้มันได้คืบแล้วจะเอาศอก นะครับมันได้คืบแล้วจะเอาศอก วางแผนจะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อที่จะเอาไปอ้างที่ศาลโลก ในคดีความ ในอนาคตต่อไปจะฟ้องร้องเพื่อจะยึดเอา นะครับปราสาท เหมือนตาทมนี่แหละ นะที่อำเภอ พนมดงรักของประเทศไทยเรา นี่คือนิสัยของเขมร เขมรนี่ชอบแซะคนไทย ชอบทุกอย่างแซะ นะครับ มันบ่คิดพ่อจักเม็ดเดียว ว่าประเทศหรือว่าประชาชนของมันน่ะ มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยมากมาย ยืนกลางทำท่า นะครับเอาจริงเอาจังกับกลุ่มทหารประเทศไทยเรา นะครับ กองกำลัง กองทัพภาคที่2สุรนารีไม่ยอมเด็ดขาดเดี๋ยวนี้กำลัง ตรึงกำลังอยู่ที่เขตชายแดนตรงนี้แหละนะครับ นะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น คนกัมพูชาเนี่ยมาทำงานที่ประเทศไทย มากมายเยอะแยะหลายแสนเป็นล้านล้านคน ส่วนมากจะมาทำงานเป็นแรงงานไปแอบค้าขาย นะครับทำงานบริษัทก็มี แต่อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเสียหายก็คือมาขอทาน มาขอทานเนี่ยมาทั้งญาติพี่น้องโคตรตระกูลมันมาเลย มาขอทานแล้วก็ให้คนต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปฝรั่งนี่ มองเห็นว่าประเทศไทยนี่ ยังมีคนขอทานอยู่ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่คนไทยมันเป็นเขมร นะครับมันเป็นเขมรอย่างเดียวพวกนี้มาขอทาน ทำให้ประเทศไทยเสียหายในรูปแบบของการท่องเที่ยว แล้วก็มีอยู่3ประเทศที่มองไทย อิจฉาไทยอยู่ในตอนนี้จริงๆอิจฉาจริงๆ แต่ไม่กล้าพูด มีแต่แซะ ก็มีเขมร มีพม่า ลาวก็มีแต่มีส่วนเป็นบางกลุ่ม นะครับที่มาแซะไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าพัฒนาตลอด ประชาชนคนไทยมารยาทนิสัยการศึกษาดี นะครับการศึกษาสูงคนไทยส่วนมากจากการศึกษาสูงทั้งหมดเลยได้รับการศึกษามาก ฝึกระเบียบวินัยฝึก ทุกอย่างอยู่ที่ตั้งแต่อนุบาล จนแก่นี่คือนิสัยคนไทยเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยแล้วเขาจะมองเห็นมารยาทนิสัยของคนไทยตลอดทั้งความสะอาด การเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับอยู่ที่ประเทศไทย อาหารการอยู่การกินก็มีครบทุกอย่าง การคมนาคมทุกอย่างสะดวกสบายนี่คือประเทศไทยเพราะฉะนั้น ประเทศของคุณเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเขาจะไปแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ไปกินไปทำอะไร นะครับ รถลาก็ไม่มีจะขี่มีอยู่แต่มันน้อย นะครับถนนหนทางก็ไม่ค่อยจะดีอันนี้ก็คือประเทศของพวกคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะ เจริญพัฒนาต้องมาศึกษาเอากับคนไทยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปแซะ ไม่ใช่ว่าคุณจะหาเรื่อง ไม่ใช่ว่าคุณจะทำแบบนั้นทำแบบนี้ อย่างนั้นมันไม่ถูกต้อง สิ่งที่ดีที่สุด คือคุณจะเดินมาก็ได้ มาขอความรู้ ขอความคิดเห็นการพัฒนาประเทศของคุณ มาหาวิธีการที่จะทำให้ประเทศคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าและพัฒนาเหมือนกับประเทศไทย ประการสำคัญที่สุดคือคอร์รัปชัน ในรัฐบาลของประเทศนั้นๆ ต้องให้ดี นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาเปรียบประชาชนทั่วไป อีก100 ปีก็ไม่เจริญ อีก100 ปีก็ไม่พัฒนา ถ้าในลักษณะ ระเบียบ การปกครอง นะครับของประเทศคุณอยู่ในลักษณะแบบนั้น เป็นการเอาเปรียบประชาชน และอีกส่วนหนึ่งคนที่ได้ผลประโยชน์จากกลุ่ม ของ ที่เอาเปรียบประชาชนก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิด กับ ผู้มีอำนาจในประเทศของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาใหม่ ระเบียบวินัยทุกอย่าง ต้องให้มี ต้องให้ดี ทุกอย่างจะเจริญก้าวหน้าตลอดไปในประเทศคุณคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ